สวัสดีครับ ลุงน้อยโหน่ง สอเกษตรฟาร์ม จังหวัดพิษณุโลกครับนี่ Ferric Plus อาหารเสริมวิตามินบำรุงเลือดบำรุงสุขภาพชนิดเม็ด หมาแมวนะครับ ผมก็เอามาให้แม่หมาผมเนี่ย เพิ่งคลอดเมื่อคืนนี้ครับ ผมเป็นฟาร์มเพาะเลี้ยงสุนัขไทยหลังอานนะครับ เนี่ย ให้กินก่อนคลอด อายุครรภ์สักสี่สิบห้าวันเนี่ยผมก็เริ่มให้กินไอตัว Ferric เนี่ย Ferric plus-k เป็นวิตามิน ธาตุเหล็กบำรุงเลือดบำรุงน้ำนมนะ เม็ดอย่างนี้ เม็ดอย่างนี้ นี่จะกินนะ เม็ดแบบนี้ ให้ดูนี่เม็ดแบบนี้ วิธีกินก็ง่ายครับก็ป้อนป้อนธรรมดา ป้อนป้อนเข้าไปเลย แม่หมาให้นมลูกก็กินได้ครับ อุ้ย ถ้าหมาแลบลิ้นแสดงว่ากลืนแล้วเนี่ยกลืนแล้วง่าย ดูน้ำนมครับดูผลงาน นมดีมาก ได้เด็กชายสวาทสามตัวนะครับ เนี่ย เสริมน้ำนมกระปุกไม่แพงครับกระปุกหนึ่งมีสี่สิบเม็ดเนี่ย ปุกหนึ่งมีสี่สิบเม็ดถ้าใคร อยากจะซื้อนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลายแทงไว้ให้ลิงก์ด้านล่างนะครับ